I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ข่าวดีมากๆเอเย่นทิ้งขไม่มิกกี้ฟันเวนพร้อมย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลถ้าหากทีมหงส์แดงยื่นข้อเสนอที่จริงจังเข้ามา สโมสรลิเวอร์พูลครับทีมดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกกำลังจะได้รับข่าวดีล่าสุดนะครับเกี่ยวกับการย้ายทีมของมิกกี้ฟานเดอเฟนที่เป็นนักเตะเป้าหมายในการย้ายทีมของพวกเขาในเวลานี้และมีรายงานออกมาจากทางด้านของวอฟบวกอัลเกไมส์เมื่อวานนี้ครับว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของกองหลังดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์รุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างใกล้ชิด และแสดงความชัดเจนเป็นอย่างมากว่าต้องการที่จะคว้าตัวกองหลังที่ถนัดเท้าซ้ายรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และณตอนนี้ก็มีเพียงแค่สโมสรลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่แสดงความสนใจที่จริงจังในดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ในขณะที่ทางด้านของสโมสรวอล์ฟสบวกนั้นก็พร้อมที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมเช่นเดียวกันถ้าหากพวกเขาได้ราคาค่าตัวนักเตะที่มากกว่า ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับ โดยล่าสุดนะครับทางด้านโซเซฟอนเต้โรดริเกซซึ่งเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของมิกกี้ฟานเดอเฟนก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยทิ้งคำใบ้ว่านักเตะภายใต้การดูแลของเขานั้นกำลังจะย้ายทีมในเร็วๆนี้ว่าณตอนนี้มีสโมสรที่กำลังให้ความสนใจในตัวลูกค้าของเขาและลิเวอร์พูลก็กำลังเป็นทีมขึ้นนำในดีลนี้โดยเย่นรายนี้กล่าวว่ามิกกี้ฟานเดอเวนเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้เขาโชว์ฟอร์มการเล่นอันแข็งแกร่งออกมาให้ทุกคนได้เห็นตอนนี้มีหลายสโมสรกำลังให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้และผมคงจะโง่มากถ้าจะบอกว่าเขาไม่ต้องการย้ายทีมเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงตอนนี้เขายังคงเป็นนักเตะของวัวบวก แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้การที่ในฤดูกาลนี้นะครับมิกกี้ฟานเดอเวนโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นคือจุดดึงดูดให้กับหลายสโมสรเข้ามาสนใจในตัวของเขาที่ผ่านมานั้นก็มีสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกหมายถึงลิเวอร์พูลติดต่อมาหาตัวผมตั้งหลายครั้งเพื่อสอบถามถึงสถานการณ์การย้ายทีมของมิกกี้ฟานเดอเวนและถามผมว่าพวกเขามีโอกาสในดีลการย้ายทีมครั้งนี้หรือไม่ซึ่งผมก็ตอบพวกเขาไปตามตรงนะครับว่ามิกกี้ฟานเดอเวนต้องการย้ายออกจากวัวบวกอย่างแน่นอน เขาบอกกับผมว่าเขาอยากย้ายไปค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกแต่วัวบวกก็ยืนยันว่าจะต้องการปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมก็ต่อเมื่อได้ราคาที่เหมาะสมซึ่งแน่นอนว่าเขาพร้อมย้ายทีมถ้าหากมีข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาและในทางตรงกันข้ามที่ไม่มีข้อเสนอเข้ามาเขาก็พร้อมที่อยู่กับวัวบวกต่อ แน่นอนนะครับว่าคำพูดที่ออกมาจากปากของเอเย่นรายนี้ก็คือการส่งสัญญาณโดยตรงมายังสโมสรลิเวอร์พูลที่ณตอนนี้เป็นทีมเดียวนะครับที่กำลังให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ ว่ามิกกี้ฟานเดอเฟนนั้นพร้อมที่จะย้ายทีมเป็นอย่างมากและทางลิเวอร์พูลนั้นก็ควรที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพแต่ถึงอย่างนั้นการย้ายทีมของมิกกี้ฟานเดอเวนนั้นอาจจะต้องรอไปอีกถึง สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าเลยทีเดียวนั่นเพราะณตอนนี้ตัวของมิกกี้ฟานเดอเวนนั้นกำลังรับใช้ทีมชาติฮอลแลนด์ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีและถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะ และถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในนั้นก็น่าจะเป็นช่วงกลางเดือนกรกฎาคมเลยนะฮะ สื่อดังอิตาลียืนยันลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งและเป็นทีมขึ้นนำในดีลการย้ายทีมของนิโคโลบาเรล่าแต่การย้ายทีมอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะอินเตอร์มิลานตั้งราคาขายเอาไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์สโมสรลิเวอร์พูลครับยังคงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของนิโคโลบาเรล่าอย่างต่อเนื่องหลังจากที่มีคำยืนยันออกมาชัดเจนว่าณตอนนี้ดูเหมือนว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเป็นทีมขึ้นนำเป็นตัวเต็งดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้และก็ดูเหมือนว่าเป้าหมายของนิโคโลบาเรล่านั้นก็คือการย้ายออกจากอินเตอร์มิลานเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆในลีกต่างแดนด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยที่ตอนนี้นะครับมีหลายสโมสรชื่อดังในพรีเมียร์ลีกต่างก็กำลังให้ความสนใจตัวของกองกลางดีกรีทีมชาติอิตาลีรายนี้ โดยนิโคโลบาเรล่านั้นสร้างชื่อให้กับตัวของเขาเองในฐานะนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ของศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ที่ในครั้งนั้นทีมชาติอิตาลีของเขาสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นผลสำเร็จและการที่เขาเป็นผู้นำในแดนกลางของทีมชาติอิตาลีนั้นทำให้ชื่อของนิโคโลบาเรล่ากลายเป็นชื่อที่ติดหูของแฟนบอลทั่วโลกอย่างรวดเร็วรวมไปถึงการพาต้นสกัดงูใหญ่อินเตอร์มิลานทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้แม้ว่าอินเตอร์มิลานจะไปไม่ถึงฝั่งฝันเพราะพ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศแต่ถึงอย่างนั้นนะครับชื่อของนิโคโลบาเรล่าก็ได้กลายเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของหลายทีมทั่วยุโรปในทันทีนะครับ โดยล่าสุดนะครับทางด้านของลากาเชตาเดโลสปอร์ตหนังสือพิมพ์กีฬาชื่อดังของอิตาลีนั้นก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเป็นทีมขึ้นนำในดีลการย้ายทีมของนิโคโลบาเรล่าและเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้ากองกลางดีกรีทีมชาติอิตาลีไปร่วมทัพโดยกองกลางดีกรีทีมชาติอิตาลีนิโคโลบาเรล่าอายุ ยี่สิบหก ปีหลังจากที่ณตอนนี้ทีมหงส์แดงสามารถเอาชนะได้ทั้งเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ต่างกำลังเป็นทีมที่สนใจในตัวของนิโคโลบาเรล่าด้วยเช่นเดียวกัน แต่ที่ผ่านมานั้นครับลิเวอร์พูลแสดงความชัดเจนเป็นอย่างมากที่อยากจะได้ตัวนักเตะกองกลางดีกรีทีมชาติอิตาลีรายนี้มาร่วมทัพและทางสโมสรอินเตอร์นั้นก็พร้อมที่จะขายนิโคโลบาเรล่าให้กับลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันแต่ที่นั้นทางด้านของสื่ออิตาลีรายนี้ก็แสดงความเชื่อมั่นว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยากพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลที่จะประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้นั่นเพราะทางสโมสรอินเตอร์มิลานนั้นต้องการค่าตัวในการย้ายทีมของนิโคโลบาเรล่าในราคาที่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวโดยราคานี้ถือเป็นราคาที่สูงจนเกินกว่าที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้เป็นอย่างมากนั่นเพราะทางลิเวอร์พูลนั้นมองว่าค่าตัวของนิโคโลบาเรล่านั้นจะมีราคาที่ไม่เกิน ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นดังนั้นจึงเชื่อว่าทางทีมงานของลิเวอร์พูลนั้นน่าจะมีการต่อรองราคาการซื้อขายนักเตะรายนี้กับทางอินเตอร์มิลานอย่างเต็มที่เพราะถือได้ว่านิโคโลบาเรล่านั้นเป็นนักเตะอีกคนที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากและเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วดังนั้นต้องรอรอดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะจริงจังกับดีลนี้ไปจนถึงขั้นสามารถปิดดีลได้หรือไม่ เชลตาบิโก้พร้อมขายกาบี้เวก้าออกจากทีมในทันทีถ้าหากได้ค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรพร้อมยืนยันใครยื่นข้อเสนอเป็นทีมแรกก็คว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมได้เลย เชลตาบิโก้ทีมดังในศึกลาลิกาสเปนนะครับก็ได้ออกมาประกาศถึงความชัดเจนออกมาแล้วนะครับว่าทีมของพวกเขานั้นพร้อมแล้วที่จะขายกาบี้เวก้ากองกลางดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของพวกเขาออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลย ถ้าหากมีทีมที่สนใจสามารถยื่นข้อเสนอที่เป็นค่าฉีกสัญญาจำนวน สี่สิบ ล้านยูโรหรือ สามจุดห้า ล้านปอนด์ให้กับพวกเขาได้และจากข่าวที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าณตอนนี้ทั้งสโมสรลิเวอร์พูลและสโมสรเชลซีนั้นกำลังกลายเป็นทีมขึ้นนำในดีลนี้ร่วมกันนะครับ โดยล่าสุดนะครับทางด้านของฟลอเรนซ์ พลาเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือของ Sky Sport เยอรมนีก็ได้ออกมาให้ข่าวล่าสุดนะครับว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันในการล่าสุดนั้นไม่ได้อยู่ในการแข่งขันไล่ล่าตัวกาบี้เวก้าอีกต่อไปแล้วรวมไปถึงสโมสรเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ของศึกลาลิกาสเปนก็ไม่ใช่ทีมเต็งในดีลนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะทางเชลตาบิโก้ยืนยันว่าจะไม่ขายนักเตะรายนี้กับทีมในลีกประเทศเดียวกันนะครับ ดังนั้นในตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของกาบี้เวก้านั้นจะเหลือเป็นแค่ลิเวอร์พูลกับเชลซีเพียงสองทีมเท่านั้นโดยที่ผ่านมานั้นทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีนั้นต่างก็มีการส่งทีมงานของพวกเขาเข้ามาเจรจาพูดคุยกับเอเย่นต์นักเตะรายนี้ไปบ้างบางส่วนแล้วและทางผู้บริหารของสโมสรเชลตาบิโก้นั้นก็ยืนยันถึงความชัดเจนออกมาแล้วว่ากาบี้เวก้านั้นจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนและณตอนนี้ตัวของนั้นพร้อมพิจารณาทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาที่สโมสรโดยทางผู้บริหารเชลตาบิโก้ยืนยันว่าตัวของเขานั้นพร้อมปล่อยตัวกาบี้เวก้าออกจากทีมในทันทีถ้าหากได้ค่าตัวจำนวน สี่สิบ ล้านยูโรเทียบเท่ากับค่าฉีกสัญญาของนักเตะรายนี้และพวกเขาก็พร้อมขายกาบี้เวก้าให้กับทีมที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาเป็นทีมแรกด้วยเช่นเดียวกันโดยณตอนนี้ทั้งสโมสรลิเวอร์พูลและเชลซีนั้นต่างก็ยังไม่มีสโมสรไหนยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจำนวนเงิน สี่สิบ ล้านยูโรเข้าไปที่ทางเชลตาบิโก้แต่อย่างใดนะครับแต่ทางฟลอเรนซ์ พลาเทนเบิร์กก็ยืนยันว่าทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีนั้นต่างก็พร้อมที่จะจ่ายค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้ได้แบบไม่มีปัญหาและเชื่อได้ว่าทั้งสองทีมนี้อาจจะยื่นข้อเสนอเข้าไปที่เชลตาบิโก้แบบพร้อมๆกันในสัปดาห์หน้าและเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วก็อาจจะต้องมองไปที่ตัวของกาบี้เวก้าแล้วละครับว่าจะเลือกย้ายไปร่วมทีมสโมสรไหนกันแน่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีนะฮะโอ้โห จิมมี่ กาลเกอร์ยังไม่คิดว่าเจอร์เก้นคล็อปจะใช้เทนต์เล่นในตำแหน่งกองกลางเต็มตัว แม้ทำผลงานที่ยังโดดเด่นในช่วงปลายฤดูกาลรวมถึงกับทีมชาติอังกฤษในสองเกมล่าสุดนะครับแต่จิมมี่ กาลเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลก็ยังไม่คิดว่าเจอร์เก้นคล็อปจะตัดสินใจใช้งานเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในบทบาทกองกลางอย่างเต็มตัวในฤดูกาลใหม่ จิมมี่ กาลเกอร์เชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปยังมองเทนต์เป็นฟูลแบ็กในแบบลูกผสมผสานที่สลับเล่นกองกลางในแบบช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาอยู่ มันเพิ่งเป็นการสนทนาอีกครั้งในแง่ของผลกระทบต่อตำแหน่งของเขาในลิเวอร์พูลเขามักเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กและกองกลางตัวกลางเสมอ และเขาก็เก่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเจมี่ คาร์ราเกอร์บอก มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะอยู่ที่นั่นตอนนี้หรือไม่ เพราะเมื่อคุณมองเขาในฐานะนักเตะ จุดอ่อนอย่างหนึ่งของเขา มีในบางครั้งอาจจะเป็นการป้องกันแบบตัวต่อตัวและประกบตัวที่เสาไกล ถ้าเขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เขาก็ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ที่เขาโดนเล่นงาน ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรสำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า บางทีอาจจะเป็นอนาคตก็ได้ เพราะผมไม่คิดว่าเจอร์เก้นคล็อปจะเปลี่ยนแผนทั้งหมดในช่วงซัมเมอร์นี้ในการตั้งใจที่จะเสริมกองกลางอยู่แล้ว ผมคิดว่าเทนจะยังคงเล่นในบทบาทที่ผสมผสานระหว่างฟูลแบ็กกับกองกลางต่อไป บางครั้งอาจจะเล่นในตำแหน่งกองกลาง บางทีอาจจะเล่นฟูลแบ็ก แต่ต่อจากนี้ไปเขาจะได้เล่นในตำแหน่งกองกลางในที่สุด ผลงานมันเข้าตาจริงๆ อดีตแข้งถึงกับยกเทนส์เทียบกับเมสซี่ โทนี่คาซาลิโน่ครับกองกลางชื่อดังที่ปัจจุบันเป็นกูรู ยกให้กับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนไปเปรียบเทียบกับลีโอเนลเมสซี่เลยทีเดียว ในแง่ของศักยภาพ หลังเจ้าตัวโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดดเด่นในการเล่นเป็นกองกลางให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับ เทนเหมือนได้เกิดใหม่ครั้งกับทีมชาติอังกฤษเมื่อแกเร็ธ เซาธ์เกตให้โอกาสเขาลงเล่นในบทบาทจอมทัพ และก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆ ตลอด สอง เกมที่ผ่านมากับทีมชาติอังกฤษลงเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่ผ่านมา คุณมองไปที่เทนสิ และคุณรู้ได้เลยครับว่าเขาสามารถส่งบอลให้กับคุณได้ เพราะว่าคุณทำแบบนั้นในเกมกับมอลตา ทุกคนจะพากันคิดว่าถ้าเขาได้โอกาสในการเจอกับเยอรมัน อาร์เจนตินา หรือบราซิล ในเกมรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก คุณจะยังคงให้เขาเล่นตรงนั้นต่อไปไหม คลาสเตลิโนกล่าว สิ่งที่ผมย้อนกลับไปถามพวกเขาก็คือพวกเขาประเทศอื่นๆจะให้เขาเล่น พวกเราทั้งหมดรู้ว่าพวกเขาจะทำแบบนั้น ลีโอเนลเมสซี่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในฟุตบอลโลกเดินไปรอบๆ แต่เขาก็ยังพาทีมชาติอาร์เจนตินาและคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ ผมกำลังเปรียบเทียบเทนกับเมสซี่หรือไม่ ไม่ แต่เขามีคุณสมบัติที่ไม่ห่างจากเมสซี่ในตัวของเขาเลย เขาสามารถพัฒนาในตำแหน่งนั้นได้ด้วยเหรอ เราทุกคนมองไปที่เทนและคิดว่านั่นคือสิ่งที่เรารู้ว่าเขาสามารถทำได้ แต่เขาจะปรับปรุงในส่วนนั้นได้หรือไม่ ลิเวอร์พูลเร่งเครื่องหวังเบียดเชลซีเซ็นดาวรุ่งเชลตาบิโกลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับสองสโมสรดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังเปิดศึกนอกสนามการคว้าตัวกาบี้เวก้ามิดฟิลด์อนาคตไกลของเชลตาบิโกสโมสรในศึกลาลิกาสเปนไปเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ดาวเตะในวัยยี่สิบเอ็ดปีกำลังได้รับคำชื่นชมอย่างมากหลังระเบิดฟอร์มเทพโดยอย่างยอดเยี่ยมกับเชลตาบิโกเมื่อซีซั่นที่แล้วโดยเจอร์เก้นคล็อปโค้ชลิเวอร์พูลและมาริโอโปเปชิโนกุนซือคนใหม่ของเชลซีต่างก็อยากได้กาบี้เวก้ามาร่วมทัพเป็นอย่างมาก เยอร์เก้นคล็อปกำลังสร้างแผงมิดฟิลด์ยุคใหม่ให้กับลิเวอร์พูลหลังจากบรรดาตัวหลักอย่างจอร์แดนเฮนสัน ฟาบิโย และติอาโก อัลคันตาราเริ่มลอยลาลงแล้ว โดยกาวิเวกาถูกมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว และพวกเขาก็มีการเจรจาเบื้องต้นกับตัวแทนของนักเตะแล้วขณะที่โปเปชิโนอยู่ระหว่างการมองหากองกลางคนใหม่เข้ามายืนทำเกมร่วมกับเอนโซเฟอร์นันเดสในฤดูกาลหน้า และกาบี้เวกาก็เป็นกองกลางรายชื่อลำดับแรกๆที่พวกเขาต้องการ พร้อมที่จะเข้ามาพูดคุยกับบอร์ดบริหารเชลซีถึงการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการต่อไป โดยสำหรับกองกลางชาวสเปนยังมีสัญญาผูกมัดกับเซลตาบิโกจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และมีค่าสัญญาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นนะครับ ลิเวอร์พูลออกล่าสตาร์ฟิออเรนติน่าหลังเคยมีข่าวในช่วงฟุตบอลโลก มีรายงานนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำที่กำลังไล่ล่าตัวโซฟิยันอัมราบักกองกลางของฟิออเรนติน่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ข้างดีกีทีมชาติโมร็อกโกเคยตกเป็นข่าวกับทีมหงส์แดงมาแล้วในช่วงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์หลังจากที่นักเตะรายนี้โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมช่วยพาทีมชาติโมร็อกโกของเขาคว้าอันดับที่สี่ในทัวร์นาเมนต์แมตช์ฟุตบอลโลกดังกล่าวรายงานล่าสุดมาจากเว็บไซต์ฟานซิซ่าโฟโน เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลเป็นเพียงแค่สองทีมในเวลานี้ที่พร้อมที่จะจ่ายเงินค่าตัวของอัมราบัตตามที่ฟิออเรนติน่าเรียกร้องนอกจากนี้สื่อดังกล่าวยังอ้างว่าสตาร์ม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่ายังได้รับความสนใจจากสองทีมยักษ์ใหญ่ในศึกลาลีกาสเปนอย่างแอตเลติโกมาดริดและบาร์เซโลนาอีกด้วยอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็มองว่าหงส์แดงยังคงมีเป้าหมายสำคัญอยู่ที่เคเฟนตูรามกองกลางจากนีซเป็นอันดับแรกเหมือนเดิม ใครจะหยุดอัลโดวันแมนซิตี้ผูกขาดความยิ่งใหญ่ทีมเดียว จอห์นอริดนะครับตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาหวั่นใจว่าแมนซิตี้จะผูกขาดของความยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลอังกฤษเพียงทีมเดียว อัลริดตั้งคำถามว่าทีมไหนจะมาหยุดแมนซิตี้ได้หลังจากฤดูกาลล่าสุดพวกเขาก็คว้าทริปเปิลแชมป์มาครอบครองผมไม่มีปัญหาในการจดจำกับทีมที่ยอดเยี่ยมและผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม แต่เราต้องการเห็นการแข่งขันในกีฬาและอาจไม่มีสิ่งนั้นในฟุตบอล เว้นแต่เสียแต่ว่าแมนซิตี้จะร่วงโรยไปเองอัลริดแสดงความคิดเห็นในคอลัมน์ที่ซันเดย์เวิลด์พรีเมียร์ลีกและเอฟเอคัพสองแชมป์ก็เกือบที่จะเป็นพิธีการที่สมบูรณ์แบบในสัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลแล้วและในขณะที่พวกเขาโดนอินเตอร์มิลานไล่ต้อนในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทางเดียวที่พวกเขาจะแพ้ก็คือถ้าหากปล่อยให้ความกดดันในขณะนั้นมาถึงพวกเขาตอนนี้ซิตี้ชนะความกระวนกระวายในใจเรื่องการไม่เคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แล้วมันคงยากที่อยู่พวกเขาในการแข่งขันในทุกรายการและฟุตบอลยุโรปก็น่าเป็นห่วงเราต้องการให้แฟนๆทั่วโลกติดตามชมการชิงถ้วยแชมป์และถ้วยแชมป์ที่น่าตื่นเต้นแต่วันเวลาเหล่านั้นนะครับอาจจะจบลงตราบใดที่แมนซิตี้ยังครองแชมป์อยู่ ค่าตัวน้อยเกินไปอาแจกปัดขายทิมเบอร์ให้กับอาร์เซนอลเดลิเมลนะครับสื่อของอังกฤษระบุว่าไอเป็นอาร์เซนอลบอกปัดข้อเสนอที่อาร์เซนอลยื่นสู่ขอยูเรนทิมเบอร์กองหลังที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วหลังจากไอเป็นอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอเข้ามาที่ สามสิบ ล้านปอนด์โดยว่ากันว่านะครับอาแจกอยากจะได้เงินราวๆ ห้าสิบ ล้านปอนด์ อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับปฏิเสธข้อเสนอจากไอเป็นอาร์เซนอลที่ยื่นขอซื้อยูเรนทิมเบอร์กองหลังคนเก่งของทีมแล้วนะครับตามการรายงานจากเดลิเมลสื่อของประเทศอังกฤษ ทิมเบอร์นะครับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาจนมีส่วนช่วยให้ทีมได้แชมป์เอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในฤดูกาลล่าสุดซึ่งมันก็ส่งผลให้เขาตกเป็นข่าวหลายทีมดังในยุโรปด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นช่วงซัมเมอร์ปีก่อนแมนเชสเตอร์รวมถึงอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ตอนนี้อาร์เซนอลนะครับจริงจังกับการไล่ล่าตัวยูเรนทิมเบอร์จนยื่นข้อเสนอไปแล้วนะครับที่ สามสิบ ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทแต่ทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมก็บอกปัดข้อเสนอนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเป็นที่ที่กันว่าอาแจกอัมสเตอร์ดัมต้องการค่าตัวของแข้งดังในวัย ยี่สิบสอง ปีเอาไว้ที่ราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาทแต่ถึงกระนั้นเดลิเมลก็เสริมว่ามันมีความเชื่อมั่นว่าทั้งสองสโมสรจะหาข้อตกลงร่วมกันได้ในหนูนี้ในท้ายที่สุดโดยตัวของทิมเบอร์สนใจที่จะไปเล่นกับอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ